วันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ อำนาจที่ซ่อนอยู่ ข้อพระคัมภีร์ ลูกาบทที่หนึ่งข้อห้าถึงเจ็ดกล่าวว่า ในรัชกาลเฮโรด กษัตริย์ของยูเดีย มีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเสคาริยา อยู่ในเวรอาบียา ภรรยาของเสคาริยา ชื่อเอลิซาเบธ อยู่ในตระกูลอาโรน เขาทั้งสองเป็นคนชอบธรรมจำเพาะพระเจ้า และดำเนินตามบัญญัติและกฎหมายทั้งปวงของพระเป็นเจ้า ไม่มีที่ติเลย แต่เขาไม่มีบุตร เพราะว่านางเอลิซาเบธเป็นหมัน และเขาทั้งสองก็ชราแล้ว ลูกาเริ่มต้นเรื่องราวของท่านด้วยคนสองคน นั่นคือเฮโรดผู้เป็นกษัตริย์ และเสคาริยาผู้เป็นปุโรหิต คุณคงไม่สามารถหาข้อแตกต่างได้ชัดเจนมากกว่านี้ เฮโรดอาจเป็นคนฉลาดในหลายด้าน แต่เขาเป็นคนที่หวาดระแวง และเป็นฆาตกร ฆ่าคนในครอบครัวของเขาเองเช่นกัน แต่ในอีกด้านหนึ่ง เสคาริยาถูกเรียกว่าเป็นคนชอบธรรม และไม่มีที่ติพร้อมกับภรรยาของท่าน ฝ่ายไหนมีอำนาจมากกว่ากัน เมื่อมองดูแวบแรก เราอาจตอบว่าเฮโรด แต่ถ้าว่าไปแล้ว เขาเป็นกษัตริย์องค์หนึ่งที่มีอำนาจชี้เป็นชี้ตายอยู่ในมือ แต่เอลิซาเบธกับเสคาริยามีอำนาจอีกแบบหนึ่ง นั่นคืออำนาจของพระเจ้า ไม่ใช่ของเขาเอง ที่กระทำการในการนำชีวิตมาให้กับคนทั้งโลก พระเจ้าทรงใช้สามีภรรยาสูงวัยที่ต่ำต้อยคู่นี้เพื่อให้กำเนิดทารกคนหนึ่งที่จะเติบโตมาเป็นยอนผู้ให้รับบัพติศมา และยอนเป็นผู้เตรียมพระมันคาของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ผู้ทรงสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมา เพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกคนที่ต่ำต้อย เพื่อทรงสำแดงฤทธิ์อำนาจแห่งการช่วยให้รอดของพระองค์ อาเมน